ในโลกของเรามีวิชามากมายที่เรียนอย่างคร่ำเครียดในสถานศึกษาและมหาวิทยาลัยต่างๆ ครั้นสอบผ่านแล้ว หลายคนแทบไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์อะไรเลยในชีวิต แต่วิชาชีวิตนั้นช่วยให้เราก้าวข้ามปัญหาชีวิตไปได้ด้วยดี แม้ประสบกับความผันผวนแปรปรวนในชีวิต จิตก็ยังเป็นปกติสุขอยู่ได้ วิชาชีวิตช่วยให้เราไม่จมในกองทุกข์ หรือในยามประสบปัญหา ขณะเดียวกันก็ไม่หลงระเริงในลาภยศและความสำเร็จ มีภูมิคุ้มกันรักษาใจ ไม่ให้อารมณ์อกุศลครอบงำ และสามารถเป็นสุขได้ในทุกหนทุกแห่ง เมื่อพลัดพรากก็ไม่เศร้าโศกเสียใจ เมื่อสูญเสียก็ไม่ตีอกชกหัว เมื่อเจ็บป่วยก็ไม่คร่ำครวญ และเมื่อจะตายก็ไม่พรั่นพรึง วิชาชีวิตนั้นมีความตายเป็นการสอบไล่ ชนิดที่ไม่มีการแก้ตัว หากสอบตกก็ทุรนทุรายก่อนตาย โดยมีอบายเป็นที่หมาย หากสอบได้ ก็จากไปอย่างสงบและเข้าถึงสุคติ น่าเสียดายที่คนจำนวนไม่น้อย พากันสอบตก ปล่อยโอกาสทองให้หลุดลอยไป รางวัลที่ได้จากวิชาชีวิตคือ เมื่อยังมีลมหายใจ ก็เป็นสุขในทุกที่ ครั้นวาระสุดท้ายมาถึง ก็พร้อมรับความตายด้วยใจที่สงบและไปสู่สุคติภูมิ วิชาชีวิตที่สำคัญคือ ต้องมีความเห็นที่ถูกต้องคือ เห็นสรรพสิ่งเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่มีสิ่งใดเที่ยงแท้แน่นอน ไม่สามารถบังคับสั่งการได้ เพราะสรรพสิ่งมันอยู่ภายใต้กฎอนิจจังทุกขังอนัตตา สิ่งที่เกิดขึ้นทุกอย่างทุกเรื่องราว ล้วนมีเหตุปัจจัย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ทุกคนมีกรรมเป็นของตนเอง มีกรรมเป็นทายาท มีกรรมเป็นกำเนิด มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ มีกรรมเป็นที่พึ่ง มีกรรมเป็นเครื่องจำแนก ให้สัตว์โลกดีเลวต่างกัน ผู้ใดสร้างกรรมใดไว้ ผู้นั้นย่อมต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆ ที่ตนเป็นผลกระทำทั้งดีและเลว ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ล้วนเกิดเพียงชั่วคราว ไม่จีรังตลอดไป เราตายไปไม่มีสิ่งของใดๆที่เราจะนำติดตัวไปได้เลย นอกจากบุญและบาปเท่านั้น ดังนั้นสิ่งที่เป็นบุญวาสนาบารมี ต้องรีบสร้างรีบกระทำ สิ่งใดที่เป็นบาปอกุศล หรือเบียดเบียนคนอื่น สัตว์อื่น ต้องเลิกกระทำโดยเด็ดขาดทันที นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าคิดได้ทำได้เช่นนี้ ถือว่าท่านสำเร็จ สอบได้เกียรตินิยมในวิชาชีวิตแล้ว โอวาทธรรม พระไพศาลวิสาโล สิ่งใดที่เป็นบุญวาสนาบารมี ต้องรีบสร้างรีบกระทำ สิ่งใดที่เป็นบาปอกุศลหรือเบียดเบียนคนอื่น สัตว์อื่น ต้องเลิกกระทำโดยเด็ดขาดทันที นับแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าคิดได้ทำได้เช่นนี้ ถือว่าท่านสำเร็จสอบได้เกียรตินิยมในวิชาชีวิตแล้ว